สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Have a Newsday เวลาเพลินข่าว วันนี้นะคะอยู่กับเจน่าเลนพาเมลี่ค่ะ มีใครอยากไปเที่ยวบ้างไหมคะ วันนี้นะคะเจน่าอยากจะชวนคุณผู้ชมค่ะ ไปเที่ยวที่นี่เลย ที่บ้านวังส้มซ่า จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ที่นี่นะคะ คุณผู้ชมบอกเลยว่าเขาปลูกส้มซ่ากันเยอะมากค่ะ แล้วส้มซ่านะคะสามารถนำมาทำเป็นอาหารได้หลายอย่างเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น หมูแหนม ปลาแหนมหมี่กรอบ หรือว่าขนมจีนน้ำพริกนะคะ พูดแล้วก็หิวเลยค่ะ คุณผู้ชมคะที่บ้านวังส้มซ่านะคะ เขายังนำส้มซ่านะคะ ไปแปรรูปเป็นสินค้าต่างๆ อีกมากมายหลายอย่างเลยค่ะ จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
พามาเที่ยวกันที่บ้านวังส้มซ่าหมู่1ตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ชุมชนต้นแบบที่มีอัตลักษณ์เป็นของตัวเอง ซึ่งเป็นแหล่งอนุรักษ์ส้มซ่าสายพันธุ์ท้องถิ่น โดยปัจจุบันมีการปลูกส้มซ่ากว่า 400 ต้นค่ะ ในอดีตบ้านวังส้มซ่าจะปลูกส้มซ่ากันแทบทุกหลังคาเรือน แต่เวลาผ่านไปส้มซ่าเริ่มหายไปจากชุมชนค่ะทำให้อาจารย์เผอิญพงษ์ศรีชมพู ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านวังส้มซ่าต้องหันมาอนุรักษ์ โดยเริ่มสำรวจจำนวนต้นส้มซ่าเมื่อปี 2557 พบว่าเหลือเพียง1ต้นในพื้นที่หมู่ 2 จึงนำมาขยายต่อจนถึงปัจจุบันค่ะ
ก็คือส้มซ่าเนี่ย มันไม่ใช่พืชเศรษฐกิจ พอความเจริญมันเข้ามาเนื่องจากว่าหมู่บ้านวังส้มซ่าเป็นชุมชนกึ่งเมืองใกล้เมืองนะคะพอความเจริญมันเข้ามาปุ๊บเนี่ย ส้มซ่าเริ่มจะ ไม่เห็นความสำคัญละเริ่มจะหมดความจำเป็นละเพราะว่ามีมะกรูดมีมะนาวมีมะม่วงมีมะปรางมีกล้วยมีพืชอื่นเข้ามา พืชเหล่านี้ขายได้แต่ส้มซ่าขายไม่ได้ชาวบ้านก็เลยแบบไม่เอาละฉันไม่อยากได้แล้วต้นส้มซ่าฉันตัดทิ้งหมดเลย
ต้นส้มซ่าที่ปลูกตามบ้านเรือนการดูแลไม่ยุ่งยากค่ะไม่ชอบน้ำมากไม่ต้องรดน้ำบ่อยรดน้ำสัปดาห์ละ 3-4 วันบำรุงด้วยปุ๋ยคอกให้ผลในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนตุลาคมค่ะ
ผิวที่มันขรุขระแต่ว่าความขรุขระจะน้อยกว่ามะกรูดนะคะแล้วผลที่มันแก่เนี่ยเราจะดูยังไงว่ามันแก่แล้วสามารถเก็บได้แล้วเราจะใช้วิธีการบีบเอาค่ะเพราะว่าเราดูจากสายตาบางทีไอ้ตัวนูนๆเนี่ยค่ะมันจะเริ่มใหญ่แล้วก็เริ่มแบบห่างๆขึ้นเนี่ยเราก็จะรู้ว่ามันเริ่มแก่แล้วถ้าผิวที่มันขรุขระมากอย่างลูกเนี้ยค่ะเราจะได้น้ำมันเยอะเราจะได้น้ำมันมาก
อืม ค่ะ อื ม
แต่ถ้ามันขรุขระน้อยมันก็จะไม่ค่อยได้น้ำมัน
ค่ะ
ค่ะ
ส้มซ่าเนี่ยก็คือผลมันนี่คือเขาเอาไปกินเนื้อไปบีบเหมือนมะนาวอะไรอย่างนี้ไหมคะอาจารย์
ได้ค่ะเราใช้ทำเป็นน้ำพริกส้มซ่าก็ได้หรือใส่ต้มยำก็ได้แต่ที่นี่เราจะทำหลากหลายมาก
อืม
ชมต้นส้มซ่ากันไปแล้วพามาชิมเมนูจากส้มซ่ากันบ้างค่ะนั่นก็คือเมนูม้าห่ออาหารไทยโบราณนั่นเองค่ะขั้นตอนการทำม้าห่อนำน้ำตาลมะพร้าวผสมกับถั่วป่นหัวไชโป๊น้ำส้มซ่าเคี่ยวให้เข้ากันจนเหนียว เมื่อได้ไส้ของม้าห่อแล้วก็นำมาใส่ในส้มซ่าที่หั่นเป็นแว่นไว้ค่ะวางพริกพร้อมประดับด้วยผักชีให้ดูสวยงาม นอกจากเมนูม้าห่อแล้วก็ยังมีเมนูข้าวห่อใบบัวที่นำผลส้มซ่าและใบส้มซ่ามานึ่งรวมกับข้าวห่อใบบัวเพื่อให้มีกลิ่นหอมซึ่งเมนูนี้เป็นเมนูเพื่อสุขภาพค่ะเพราะว่าด้านในที่ห่อก็มีธัญพืชหลากหลายชนิดเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากส้มซ่าจะจำหน่ายในราคาเริ่มต้นที่ 39 บาทไปจนถึง100 บาทค่ะจำหน่ายผ่านทาง Facebook เพจบ้านวังส้มซ่าค่ะ
หนึ่งเราได้ความภาคภูมิใจที่ทำให้หมู่บ้านของเราเนี่ยมีต้นส้มซ่ากลับคืนมาสองนะคะก็สามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวคนที่ไม่รู้จักส้มซ่าและส้มซ่าที่นี่จะแตกต่างจากส้มซ่าที่อื่นมันจะเป็นอัตลักษณ์มันจะเป็นรสชาติความซ่าความหอมและผลไม่ใหญ่นะคะนี่คือสิ่งที่เราได้กลับคืนมาและถามว่าชุมชนได้อะไรชุมชนมีรายได้จากการที่เขาขายผลส้มซ่ากิโลละ70กิโลละ30ถึงกิโลละ100 บาทนะคะเป็นหมู่บ้านเล็กๆเราไม่มีทุนทางธรรมชาติเราไม่มีป่าไม้เราไม่มีทะเลเราไม่มีน้ำตกเราขายอะไรให้กับคนที่มาท่องเที่ยวเราขายความเป็นตัวตนของเรา
แม้ว่าจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆมี200ครัวเรือนแต่คนในชุมชนก็เข้มแข็งมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จนได้รับรางวัลหมู่บ้านต้นแบบค่ะหากใครที่สนใจอยากจะมาเที่ยวก็ติดต่อกันได้ที่เพจบ้านวังส้มซ่าพี่ๆที่นี่เขายินดีต้อนรับค่ะ
ข่าวต่อมาค่ะคุณผู้ชมจะพาไปดูการทำงานของคนรุ่นใหม่นะคะ อย่างคุณนิพันธ์ จ้าวเจริญค่ะ คุณนิพันธ์นะคะเป็นผู้กำกับภาพยนตร์อิสระค่ะ ที่ใช้เวลานานหลายปีเลยนะคะ ในการศึกษาเทคนิค Visual Effect ด้วยตัวเองค่ะ แล้วล่าสุดนะคะ ผลงานของคุณนิพันธ์นะคะ ที่ชื่อว่าพันธนาการค่ะ เป็นภาพยนตร์นะคะที่ได้รับรางวัลระดับโลกจากหลายเวทีเลยค่ะ เบื้องหลังของความสำเร็จของเขาจะมีที่มาอย่างไรนะคะ ไปติดตามกันเลย
อนาคตของ และเพื่อ
จุดเริ่มต้นจากเหตุการณ์จริงของวัยรุ่นชายที่ก้าวเข้าสู่วังวนยาเสพติด กระทั่งถูกตัดสินจำคุก 25 ปี ถูกนำมาถ่ายทอดผ่านภาพยนตร์เรื่องพันธนาการ ผลงานล่าสุดของนิพันธ์ จ้าวเจริญพร เกิดขึ้นจากการระดมทุนและงบสนับสนุนจากมูลนิธิ Create International Thailand ที่ได้รับรางวัล Best Thai Feature Films Director และ Best Thai Feature Films จากงาน International Thai Film Festival ทั้งยังได้เข้าชิงสาขาเทคนิคภาพพิเศษจากงาน AFIN International Film Festival ประเทศออสเตรเลีย ซึ่งในสาขา Visual Effect นี้ถือเป็นงานสร้างชื่อของนิพันธ์ด้วย เบื้องหลังฉากอวกาศสุดอลังการในหนังสั้นแนวไซไฟเรื่อง The Deepest ที่หากดูผิวเผินแทบไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดจากการรังสรรค์ของเด็กหนุ่มจากเชียงใหม่ที่ไม่ได้เรียนภาพยนตร์หรือการทำ Visual Effect มาก่อนและใช้เวลาว่างในการผลิตไม่ถึง 3 เดือนเท่านั้น
ค่อยๆเอามันมาประกอบเข้ากันให้เป็นเนื้อหา เดียวกันนะครับโดยที่ผมพยายามที่จะสร้างความกลมกลืนให้กับตัวละคร 2 ตัวนี้เข้ากันให้ได้มากทิมกับทอมนะครับ
แม้จะบอกชัดว่างบการผลิตเพียง
ทิมก็ เป็นคนพี่นะครับผมจะใส่เสื้อสีดำลายสองหน้านะครับเขาจะมีเอก Skype หรือว่า
1,000 บาทในหนังเรื่องนี้ ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นเช่นอุปกรณ์โปรแกรมรวมถึงค่าจ้างการผลิต
ทางอีเมล Facebook นั่นเองนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากมากเลยนะ
หากสิ่งที่น่าสนใจคือฝีมือในการสร้างสรรค์งาน Visual Effect ของนิพันธ์ จ้าวเจริญพร และทีมนิพันธ์สตูดิโอ คือทุกอย่างมาจากการฝึกมือด้วยตัวเองตลอด 10 ปีที่ผ่านมา โดยมีอินเทอร์เน็ตเป็นผู้สอน โดยนิพันธ์ยังส่งต่อเทคนิคความรู้ผ่าน channel YouTube ของตัวเอง ชื่อนิพันธ์ Art of Media และได้รับเชิญเป็นอาจารย์พิเศษในอีกหลายมหาวิทยาลัยอีกด้วย
ณปัจจุบันเนี่ย สำหรับเด็กสมัยใหม่หรือว่ามันเป็นสิ่งที่มันเข้าถึงได้ง่ายมาก แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรที่เยอะจนเกินไปด้วยนะครับ แน่นอนโอเค คุณต้องมีคอมพิวเตอร์โอเค คุณต้องมีโปรแกรมเนาะแต่อย่างว่าทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นอะไรที่เราสามารถประยุกต์ได้ครับเมื่อเรามีความเข้าใจในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามเนี่ยเราจะมีความเข้าใจในการประยุกต์งานแต่ละอย่าง คือประมาณว่าแบบแทนที่จะใช้แบบสูงประมาณนี้เราพอเราเข้าใจแล้วก็ประมาณนี้ก็ได้ มันก็สามารถได้ผลผลิตออกมาที่คล้ายคลึงกันเหมือนกัน
ในฐานะคนทำหนังแนวไซไฟที่ต้องใช้ Visual Effect เป็นหลัก นิพันธ์ยังให้ความเห็นน่าสนใจว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้แทบไม่เห็นหนังแนวนี้ในไทย ด้วยเพราะติดปัญหาเรื่องงบประมาณ และขั้นตอนการผลิตที่ต้องใช้เวลานาน จนอาจทำให้ไม่คุ้มเสี่ยง แต่สำหรับนิพันธ์นี่คือความท้าทาย เพราะด้วยเป็นทั้งผู้กำกับและคนทำ Visual Effect เอง จึงมีแผนจะทำหนังยาวแนวไซไฟของตัวเองในปีหน้า ด้วยมองว่าตลาดไทยยังต้องการ
ก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะคะที่มี passion ในการทำงาน แล้วก็ความสามารถในการพัฒนาตนเองได้อย่างก้าวกระโดดค่ะ ในอนาคตนะคะก็หวังว่าเราจะได้ชมภาพยนตร์ไซไฟฝีมือของคุณนิพันธ์ออกมาอีกหลาย ๆ เรื่องนะคะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ ติดตามรับชมรายการ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวได้อีกครั้งนะคะ ผ่านทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกค่ะ ติดตามรับชมรายการของเรานะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ www.altv.tv หรือติดตามรับชมรายการของเราผ่านทางโซเชียลมีเดียก็ได้ค่ะ facebook.com/altv4 youtube.com/altv4 สามารถส่งคำแนะนำมาได้นะคะที่อีเมล haveanewsday@altv.tv แอดไลน์มาเป็นเพื่อนกันก็ได้ค่ะที่ Line @altv4 ค่ะ วันนี้เจน่าขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย